งานนี้เจ็บจี๊ด ชัชชาติมีสมองประยุทธ์ต้องมีของคนถึงจะเชียร์ ไม่มีใครถามผู้ชนะว่าเขาพูดความจริงหรือไม่ แต่ชัยชนะที่มาจากปากกระบอกปืนกำลังล้มครืนด้วยฝ่ามือสวรรค์ของประชาชน จึงพิสูจน์ว่าชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่ากทม.เป็นคนที่ทำงาน ทุ่มเทสุดหัวใจ ในไลฟ์สดของชัชชาติจะเห็นว่าเขาไปที่ไหนด้วยตัวเองเพียงลำพัง แต่ในมันสมองอัดแน่นด้วยความรอบรู้ถึงทุกปัญหาอย่างจริงจังของเมืองหลวง ขณะที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาลงไปหน้างาน มีบริวารแวดล้อมเป็นบอดี้การ์ดอย่างใกล้ชิด ผู้ว่าชัชชาติไปถึงแสดงทักษะความรู้ในการแก้ปัญหาอย่างละเอียด แต่พลเอกประยุทธ์ได้แต่ชี้โบชี้เบ๊ อยากให้พลเอกประยุทธ์แสดงภูมิว่ามันคุ้มกันหรือไม่ อย่าดีแต่ชี้นิ้วแค่เท่ๆ กุนซือชั้นเลิศแต่รับใช้นายโง่ถึงแผนดีก็ไร้ผล เพราะยุทธศาสตร์เดิมๆ คิดทำลายคนมีความสามารถ ทั้งอดีตนายกทักษิณ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทำให้รัฐบาลประยุทธ์ปี้ป่น ทุกวันนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ยิ่งกว่าโจรกลางกระดาน เปิดไลฟ์สดประชาชนก็เข้ามาด่า ขณะที่ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่ากทม.ลงไปสีลมซอย2 คนติดตามดู 200,000 กว่าคน ทุกคนต้องเอาชาติมาก่อน ต้องผนึกกำลังทั้งคนในแผ่นดิน และคนที่อยู่นอกแผ่นดิน ให้กลับมากู้วิกฤตด้วยกัน ต้องบอกว่าเป็นความคิดที่ทันสมัยที่มีบิ๊กเนมของรัฐบาล ไปพบทักษิณยิ่งลักษณ์ที่สิงคโปร์ ตามเข่นฆ่าตระกูลชิน ประชาชนยิ่งจะไม่มีกิน ทำไปก็มีแต่จะโง่ อะไรที่อยู่บนจุดสูงสุดย่อมต้องมีแต่เสื่อมถอย ยิ่งสู้ ยิ่งปักหลักสู้ หวังเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย ความเสื่อมของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ก็เพิ่มอัตราขึ้นมาเต็มร้อย มือระดับมันสมองของพลเอกประยุทธ์ที่มีกราดเกลื่อนเหมือนดวงดาวกลางนภา เดี๋ยวนี้หันไป มีแค่จับกังหนึ่งสุชาติชมกลิ่น และชัยวุฒนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล ซึ่งเป็นแถว2 แถว3 ไม่ใช่เกรดเอของประเทศ คนดีฝีมือเด่น หลบหายลี้ตัวไปจากพลเอกประยุทธ์กันหมดสิ้น ทุกวันนี้ไปตรงไหนหรือกระทั่งในทำเนียบรัฐบาลเอง ต้องมีหน่วยคุ้มกันกันอย่างเต็มที่ ถ้าประชาชนรัก ใหญ่ต้องเสริมคนคุ้มกันอย่างหนัก ความเสื่อมที่พุ่งปรี๊ด เพราะผลงานทั้งในอดีตและปัจจุบัน ยากที่ใครจะรักได้ คนที่ไว้ใจได้มีประเภทเดียวก็มีแต่คนตายเท่านั้น ปฏิวัติเพื่อเข้ามาสร้างความสุขให้กับคนในแผ่นดิน แต่สิ่งที่เห็นเฉกเช่นเหมือนกับหน้ามือเป็นหลังมือก็ไม่ปาน ความสุขไม่เห็นมีเกิดขึ้น มีแต่ความทุกข์ที่ประเดประดังเข้ามาอยู่ทุกวัน พรุ่งนี้น้ำมันในยุคพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาปรับขึ้นอีกแล้ว ซึ่งสร้างความลำบากใจทุกข์ใจให้กับประชาชน เพราะแก้ไขปัญหาน้ำมันไม่ได้ ขณะที่ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธุ์สั่งห้ามขึ้นค่าขยะ 80 คงไว้แค่ 20 บาทเช่นเก่า ชัชชาติฝีมือสุดๆ หันมาดูพลเอกประยุทธ์ออกทะเลออกอ่าวไปแล้ว วิกฤตให้กำเนิดผู้กล้า สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ มือเศรษฐกิจแท้ๆของทหารเฒ่า มีแต่พวกเสื่อมทรุด ถือว่าเป็นมังกรที่อยู่นอกถ้ำ แต่ต้องยอมรับกันว่า มิ่งขวัญแสงสุวรรณ เป็นซาเศรษฐกิจมือชั้นอ๋องที่เยี่ยมยุทธ ประกาศตัวเต็มปากเต็มคำ เป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตย ที่ขอขึ้นแคนดิเดตเป็นนายกรัฐมนตรีในนามหัวหน้าพรรคโอกาสไทย จะไม่ปล่อยให้พวกครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ประเภทตัวกินไก่มาหลอกให้เสียโอกาส ประเทศไทยจะไม่พังครืน ถ้าไรพวกถือปืนเข้ามามีอำนาจ วุฒิภาวะผู้นำและการตอบเชิงบวก ภาพแตกต่างประยุทธ์กับชัชชาติ ก็ต้องยอมรับว่าในสังคมมีการเปรียบเทียบในแง่บุคลิกภาพระหว่างชัชชาติสิทธิพันธุ์กับประยุทธ์ จันทร์โอชาอย่างมากมายจริงๆ ทำให้ไม่เพียงเฉพาะบรรดาองครักษ์พวกไอโอรับจ้างออกมาเต้น แม้แต่โฆษกทั้งหลายก็ออกมาแก้ข่าวกันเป็นรายวัน ทั้งๆที่สิ่งที่ควรจะทำมากที่สุดคือเรียนรู้ว่าทำไมถึงเกิดการเปรียบเทียบขึ้น ต้นตอของปัญหาที่แท้จริงคืออะไร ทำไมสังคมถึงชื่นชมแต่ชัชชาติ แล้วเอาภาพของประยุทธ์มาเปรียบเทียบ จนบรรดาคนรอบข้างมองว่าถูกด้อยค่า ถ้ายังไม่เข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริง แล้วแก้ไขให้ตรงสาเหตุ ถ้าเอาแต่พร่าน แก้ต่างแก้ตัว ชาตินี้ชาติหน้าก็แก้ไขไม่ได้ เชื่อเหอะ อย่างเรื่องของเสียงวิพากษ์วิจารณ์เชิงเสียดสีว่าประยุทธ์ลอกเลียนแบบการถ่ายทอดสด หรือการไลฟ์สด ภารกิจลงพื้นที่เปิดท่าเรือท่าช้างสาทร ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับนายชัชชาติลงพื้นที่ติดตามปัญหาการจราจร ที่กองบังคับการตำรวจจราจร เจตนาวัดกระแสความนิยมหรือไม่ ถ้าคิดได้แค่นี้ก็น่าเศร้าใจ ส่วนที่โฆษกออกมาบอกว่าการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ทำมาตั้งแต่ปี 2560 แล้ว จึงไม่ใช่การลอกเลียนแบบแต่อย่างใด ก็ต้องไปดูสาเหตุของความสงสัยของสังคม ก็เพราะที่ผ่านมาการไลฟ์สดของไทยคู่ฟ้าไม่เป็นที่รับรู้ใช่หรือเปล่า กลไกไทยคู่ฟ้าไม่มีประสิทธิภาพใช่หรือไม่ รวมทั้งการไลฟ์ภารกิจประยุทธ์ไม่เป็นที่สนใจ ถูกมองว่าเป็นกิจกรรมแบบข้าราชการประจำที่น่าเบื่อใช่หรือไม่ ยิ่งประเภทมีแต่ภาพเกณฑ์คนมาต้อนรับ จบด้วยการปรบมือ พร้อมกับให้คนที่มาต้อนรับตะโกนว่าสู้ๆบ้าง หล่อจังเลยบ้าง เพราะซ้ำๆแบบนี้ถามว่าใครจะอยากดูกัน ตรงนี้ทีมงานรวมทั้งประยุทธ์เอง ควรต้องไปหาสาเหตุที่แท้จริง ให้ชัดเจนเสียก่อน ในขณะที่ไลฟ์สดของชัชชาติ ตอนนี้อยู่ในกระแสความสนใจ อยากรู้ว่าจะไปไหนจะมีเซอร์ไพรส์อะไร เนื้อหาแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน ไม่ซ้ำกัน ไม่มีพิธีรีตรอง ที่สำคัญคือ คนรอดูความฉลาดในการตอบคำถาม เพราะเขาเบื่ออาการหงุดหงิด เวลาตอบคำถามไม่ได้ หรือไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร บุคลิกภาพผู้นำ วิธีการคิดเชิงบวก การตอบแบบไม่ด้อยค่าคนอื่น รวมทั้งการรู้จักควบคุมอารมณ์ มีวุฒิภาวะในการตอบคำถาม มันเป็นสิ่งที่สอนกันมาได้เสียด้วย ก็ดูอย่างหมาดๆ กรณีที่ถูกเปรียบเทียบ เรื่องการไลฟ์สดนั่นแหละ พอถูกถามเรื่องชัชชาติ ไม่ได้มาร่วมงาน ต่างกับ 5 ปีที่ผ่านมา ถ้างานแบบนี้รับรองว่าอัศวินขวัญเมือง ต้องทิ้งภารกิจอื่นๆ เพื่อมาต้อนรับแน่ๆ จึงเป็นประเด็นที่นักข่าวสงสัยแล้วถาม แต่คำตอบคืออะไร คำตอบคือ ผมไม่รู้จะตอบอย่างไร แถมยังไปพูดกับศักดิ์สยามชิดชอบอีกว่า ทำไม นักข่าวชอบถามให้โมโหอยู่ตลอดเวลา พอถูกถามว่าได้อ่านคอมเมนต์ที่ประชาชนไปแสดงความคิดเห็นในเพจแล้วหรือไม่ ปฏิกิริยาแสดงออกคือส่ายหน้า และโผล่คำว่าฮู้ ก่อนจะพูดว่าไปใช้ช่องทางมาเลย ถามดีๆเรื่องดีๆบ้าง ชอบพาให้ตกต่ำอยู่เรื่อยๆ นี่แหละเป็นเรื่องของวิธีคิดที่ถ้าเป็นคนคิดบวก มีศิลปะ มีวุฒิภาวะ ในการตอบคำถามในเชิงบวก ก็ต้องตอบออกมาได้ดีแน่ๆ ทำไม ชัชชาติไม่มา แค่ตอบว่าเขาก็มีภารกิจสำคัญที่ต้องไปทำ ไปแก้ไขปัญหาและที่สำคัญ ไม่ใช่เรื่องจำเป็นที่จะต้องมาคอยต้อนรับ ในเมื่อคนกรุงเทพเลือกให้เขาเข้ามาทำงาน เขาก็ต้องไปทำงาน ถ้าตอบเชิงบวกแบบนี้รับรองได้ว่ามีแต่คนชมแต่พอตอบว่าไม่รู้จะตอบอย่างไร อันนี้สะท้อนไหวพริบวิธีคิดและบุคลิกจริงๆนะ หรืออย่างที่ไปมองว่านักข่าวชอบถามให้โมโห ก็ถ้ารู้แบบนั้นยิ่งต้องมีสติให้มากๆขึ้นไม่ใช่หรือ ยิ่งต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ควบคุม ไม่ให้โมโหไม่ใช่หรือ แต่ประเภทที่รู้ว่าจะถูกถามให้หงุดหงิดให้โมโหแล้วก็หงุดหงิดโมโหขึ้นมาจริงๆ แบบนี้จะเรียกว่าอะไร ไม่เรียนรู้ไม่มีวุฒิภาวะ หรือว่ายึดมั่นถือมั่นในอำนาจ จนไม่แคร์ที่จะระเบิดอารมณ์หงุดหงิดไม่พอใจออกมา แล้วเห็นหรือไม่ วิธีการตอบของชัชชาติ กรณีคอมเมนต์ของไก่ภาสิทธิ์ที่ออกมาโพสต์ภาพ ถือหมวกกันน็อกลงในเฟซบุ๊กเมื่อวันก่อน พร้อมเขียนข้อความ ท่านผู้ว่าครับ รถติดไม่ไหวแล้วครับ คือการขอบคุณ คือการขอไม่ให้ทัวร์ลง ขอบคุณพี่ไก่ที่ให้คำแนะนำ และก็จะพยายาม ลุยเต็มที่ครับ ปัญหาจราจรเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนก็พยายามแก้ ก็ขอบคุณนะ อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์บอกมาได้เลย เดี๋ยวจะแก้ไขให้ พอพี่ไก่คอมเมนต์ก็รีบมาคุยกับตำรวจเลย อยากให้ผู้ติดตามใจเย็นๆนะ ทุกคนที่คอมเมนต์ก็หวังดี ขอให้อยู่กันด้วยความรัก ขอให้พวกเราใจเย็นๆนะ ช่วยกันนะ อยากให้ทุกคนมารวมพลังกัน ไม่มีเลยที่จะคิดเชิงลบว่า ถามดีๆเรื่องดีๆบ้าง ชอบพาให้ตกต่ำอยู่เรื่อย ฉะนั้นถ้ายังไม่รู้ว่าทำไม จึงเกิดภาพเปรียบเทียบ ถ้ายังมีแต่โมโห โทสะ และถ้ายังมีแต่คนรอบข้างที่เอาแต่เฉลีย ก็ลืมไปเลยว่าจะไม่ถูกเปรียบเทียบ